โลกใบนี้เปรียบได้กับสังคมพหุวัฒนธรรมขนาดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยผู้คนจากหลายกลุ่ม หลายภาษา หลายวัฒนธรรม ที่จะต้องมาอยู่ร่วมกันในสังคม เพราะโลกของเรามีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทำให้ความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเทพเจ้า ที่มักจะมีแฝงอยู่ในแทบทุกวัฒนธรรม ก็มีความหลากหลายไปด้วยเช่นกัน และในความเชื่อของบางวัฒนธรรมก็มักจะมีเทพเจ้าแปลกๆ หรือว่ามีตำนานแปลกๆ อยู่ในความเชื่อของตนเองด้วย วันนี้ AbdulThaiTube จะพาไปรู้จักกับ 10 เทพแปลกจากทั่วทุกมุมโลกกันครับ 1. โลกิ หลายคนอาจจะคุ้นชื่อของโลกิจากการดูภาพยนตร์ในจักรวาลมาเวล แต่ว่าในปกรณัมนอร์สของแถบสแกนดิเนเวีย โลกินั้นเป็นเทพเจ้าแห่งการหลอกลวง เขาสามารถแปลงกายได้หลากหลาย และมักจะใช้ความสามารถนี้ในแผนการร้ายของตน เรื่องราวสุดประหลาดของเทพแห่งการหลอกลวงผู้นี้เกิดขึ้นในตอนที่มีการเดิมพันระหว่างตัวเขากับยักษ์ตนหนึ่งที่จะมาสร้างกำแพงป้องกันให้กับเหล่าทวยเทพว่าถ้าหากเขาสร้างกำแพงนี้เสร็จได้ทันเวลา เขาจะต้องได้เทพธิดาเฟรย่าเป็นรางวัล ซึ่งในการสร้างกำแพงครั้งนี้ เจ้ายักษ์ก็มีม้าตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสวาดิฟารีเอาไว้คอยช่วยงาน มันช่วยเจ้ายักษ์นั้นสร้างกำแพงได้เป็นอย่างดี ทุกอย่างเป็นไปด้วยความรวดเร็วกว่าที่โลกิคาดไว้มาก และถ้าหากว่าในครั้งนี้ตัวเขาเองที่แพ้พนัน เขาจะต้องถูกสังหารโดยเทพสักองค์หนึ่งอย่างแน่นอน ด้วยความหวาดกลัวนี้จึงทำให้โลกิแปลงกายเป็นม้าตัวเมีย เข้าไปล่อลวงม้าสวัสดิฟารีของยักษ์ และเมื่อมันได้เห็นโลกิในร่างม้าตัวเมีย มันก็ทิ้งการทำงานและวิ่งตามโลกิร่างม้าไปในทันที ทำให้ยักษ์สร้างกำแพงต้องเสียเวลาตามหาม้าของตน จนไม่อาจสร้างกำแพงให้เสร็จได้ทันเวลา มันจึงเป็นฝ่ายแพ้พนัน และได้ถูกทอสังหารในตอนท้าย ส่วนม้าสวัสดิฟารีและโลกิในร่างม้าตัวเมีย ก็ได้ให้กำเนิดม้า8ขาที่มีชื่อว่าสเลปนีขึ้นมา มันเป็นม้าที่วิ่งได้รวดเร็วที่สุด และได้กลายมาเป็นพาหนะของโอดิน 2. พระแม่ Chinnamasta พระแม่ Chinnamasta คือร่างอวตารหนึ่งของพระแม่อุมาเทวีในความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นเทพีแห่งความเสียสละและสัญลักษณ์ทางพลังของอิทธิเพศทั้งปวงคำว่า Chinnamasta เป็นภาษาสันสกฤตมีความหมายว่าผู้มีศีรษะขาด โดยพระแม่ Chinnamasta นั้นถือเป็นพระแม่อุมาเทวีปางดุร้าย ทว่ากลับได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพีที่มีความเมตตาและเสียสละเป็นอย่างมาก จากเหตุการณ์ที่อสุรชยาและอสูรวิชยาที่เป็นสาวกของท่านเกิดความหิวโหยและต้องการดื่มเลือดมาก ทว่าการดื่มเลือดเป็นสิ่งที่ไม่ถือว่าเป็นข้อปฏิบัติของเหล่าสาวกของทวยเทพ แต่ด้วยความเมตตาที่ท่านมีต่อสาวกและไม่ต้องการให้ทั้งสองคนนั้นไปฆ่าใครพระแม่อุมาจึงได้อวตารเป็น Chinnamasta พร้อมกับตัดเศียรของตนเพื่อให้ชยาและวิชยาได้ดื่มเลือดของท่านแทนที่จะไปเบียดเบียนชีวิตของผู้ใด นอกจากนี้พระแม่ Chinnamasta ยังได้รับการยกย่องให้เป็นเทพีแห่งความฉลาดและรอบรู้เราจะได้เห็นภาพสายโลหิตที่พุ่งออกมาจากเศียรที่ถูกตัดจำนวน3สายสายหนึ่งเข้าไปที่ปากของท่านและอีก2สายเข้าไปที่ปากของชยาและวิชยาซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของการมอบความรู้ให้แก่เหล่าผู้ศรัทธาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด 3. Pan Pan เป็นเทพเก่าแก่องค์หนึ่งในปรนามกรีกมีรูปร่างเป็นคนแต่ว่ามีขาและเขาเป็นแพะมีขลุ่ยเป็นเครื่องประจำตัว Pan เป็นเทพแห่งคนเลี้ยงแกะฝูงสัตว์นายพรานและเพลงชนบทรวมถึงยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และความปรารถนาทางกามารมณ์อีกด้วยมีตำนานหนึ่งเล่าว่า Pan เกิดจากการรวมเป็นหนึ่งของภรรยาผู้โดดเดี่ยวของโอดิสซิอุสและคู่ครองทั้ง108คนของเธอดังที่ได้กล่าวไปว่า Pan เป็นสัญลักษณ์แห่งความปรารถนาทางกามารมณ์เขาจึงต้องการมีความสัมพันธ์อยู่เกือบทุกเวลาและความปรารถนานี้เองทำให้เกิดเป็นที่มาอันแสนประหลาดของขลุ่ยประจำตัวของเขา Pan หลงรักนางไม้ตนหนึ่งที่ชื่อว่าไซริงและต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ด้วยแต่ไซริงไม่ได้ปรารถนาเช่นนั้นเธอจึงวิ่งหนี Pan สุดกำลังจนในที่สุดทั้งคู่ก็ไปถึงบริเวณริมบึงน้ำไซริงไม่สามารถหนีต่อไปได้อีกแล้วและในจังหวะที่ Pan กำลังตามไปถึงตัวเธอนั้นไซริงได้ขอให้นิมแห่งสายน้ำเพื่อนของเธอช่วยเหลือ นิมตนนั้นจึงได้เปลี่ยนไซริงให้กลายเป็นต้นกกเพื่อหนีจาก Pan ได้ทันเวลาส่วน Pan เมื่อเห็นว่าไซริงกลายเป็นต้นกกเช่นนั้นแล้วเขาไม่ได้จากไปแต่อย่างใดแต่กลับหักก้านของต้นกกไซริงมาทำเป็นขลุ่ยเพื่อที่เขานั้นจะได้มีไซริงอยู่ข้างกายตลอดเวลาซึ่งขลุ่ยนี้เองก็ได้ถูกเรียกว่าขลุ่ยไซริงตามชื่อของนางไม้ตนนั้น 4. inanna หรืออิสทา inanna หรืออิสทาเป็นเทพีในความเชื่อของอารยธรรมเมโสโปเตเมียที่สำคัญมากองค์หนึ่งที่ชาวซูเมเรียนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก inanna เป็นเทพีแห่งกามารมณ์สงครามและความอุดมสมบูรณ์มักจะปรากฏกายในรูปของสตรีที่ยืนอยู่บนหลังสิงโต inanna คือเทพีที่มีอำนาจมากที่สุดแต่ที่มาของอำนาจเธอนั้นไม่เหมือนใครตัวของ inanna เป็นธิดาแห่งเอนกิเทพผู้สร้างที่สามารถเนรมิตได้ทุกสิ่ง inanna เองก็มีความปรารถนาที่จะมีอำนาจเช่นเดียวกับพระบิดาของตนในวันหนึ่งที่เอนกิจัดพิธีฉลองต้อนรับการมาเยี่ยมเยียนของ inanna นั้นเอนกิก็ถูกธิดาของตนเองมอมเหล้าจนไม่ได้สติ inanna จึงสบโอกาสในจังหวะนั้นทูลขออำนาจจากพระบิดาในทันทีแล้วเอนกิก็ประทานอำนาจให้ตามที่เธอต้องการ อย่างไรก็ตามแม้จะได้ชื่อว่าเป็นเทพีที่ทรงอำนาจ แต่ครั้งหนึ่ง inanna กลับเคยถูกคนสวนที่ชื่อว่าชูกาเลทูดาขืนใจในขณะที่เธอกำลังนอนหลับ และเมื่อ inanna รู้ตัวเข้าก็เกิดความพิโรธมาก inanna เปลี่ยนให้แม่น้ำกลายเป็นสายเลือด สร้างพายุขึ้นมาปกคลุม และทำให้เกิดโรคระบาดไปทั่วทั้งโลก และเมื่อ inanna พบคนสวนคนนั้น เธอก็ฆ่าเขาลงในทันที 5. Cronos หากกล่าวถึง Titan ทั้ง 12 ในปกรณัมกรีกคงไม่มีใครที่มีชื่อเสียงไปมากกว่า Cronos อีกแล้ว Cronos เป็นผู้นำของกลุ่ม Titan เทพเจ้าในยุคก่อนที่ซุสจะขึ้นมาเป็นราชาแห่งเทพทั้งปวง Cronos เป็นบุตรคนเล็กของอูรานอส เทพแห่งผืนฟ้า และไกอา เทพีแห่งผืนดิน เหล่า Titan มีร่างกายที่สูงใหญ่และมีพละกำลังมาก อูรานอสจึงเกิดความวิตกกังวลว่าพระองค์เองอาจจะถูกโค่นบัลลังก์ลงในสักวันหนึ่ง จึงได้จับ Titan ทั้ง 12 คนไปขังไว้ในหุบเหวทาทารัสที่อยู่ใต้พิภพไร้ซึ่งแสงสว่างใดๆ การกระทำของอูรานอสสร้างความไม่พอใจอย่างมากให้แก่ไกอา แต่นางก็ไม่สามารถทำอะไรสวามีของตนเองได้ จึงตัดสินใจลงไปยังทาทารัส เพื่อชักชวนให้เหล่าลูกของนางที่อยู่ณที่แห่งนั้น ร่วมกันโค่นบัลลังก์ของอูรานอสลง แต่กลับมีเพียงแค่ Cronos ที่กล้าคิดต่อกรกับบิดาของเขา ไกอาจึงได้มอบอาวุธวิเศษ คือเคียวอาดาแมนให้กับลูกของนางเพื่อใช้จัดการอูรานอส และ Cronos ก็ทำสำเร็จ เขาโค่นพระบิดาลงได้ก่อนที่จะจับอูรานอสโยนลงไปในทะเล ฟองคลื่นที่เกิดจากการกระทบครั้งนั้นทำให้เกิดเทพีอโฟรไดต์ขึ้นมา จากนั้น Cronos ได้ขึ้นเป็นผู้นำของเทพทั้งปวง และได้รีอาหนึ่งในพี่น้อง Titan มาเป็นชายาของตน ด้วยความวิตกกังวลว่าจะถูกบุตรของตนเองโค่นบัลลังก์ตามคำทำนายของไกอา Cronos จึงมีนิสัยแปลกๆ คือทุกครั้งที่รีอาให้กำเนิดบุตรหรือธิดา Cronos ก็จะกินลูกของเขาเข้าไปทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้คำทำนายนั้นเป็นจริง อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดแล้ว Cronos ก็ถูกซุสบุตรชายคนเล็กของเขาที่รีอาแอบซ่อนเอาไว้ไม่ให้ถูกเขากลืนกิน หวนกลับมาโค่นเขาลงจากบัลลังก์อยู่ดี 6. Sheela-Na-Gigs เทพีชื่อประหลาดองค์นี้เป็นเทพีที่อยู่ในความเชื่อของคนชาวเกาะอังกฤษคำว่า Sheela-Na-Gigs มีความหมายว่าแม่มดเฒ่าแห่งปทุมถัน Sheela-Na-Gigs เป็นเทพีที่มักจะปรากฏกายในท่าทีที่แปลกประหลาดอย่างมาก โดยนางจะอ้าขาออกเผยให้เห็นเครื่องเพศของตนเอง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าหนึ่งในตำนานที่เกี่ยวกับ Sheela-Na-Gigs กล่าวว่าเทพีท่านนี้เป็นเทพีแห่งตัณหาราคะที่อยู่นอกศาสนา นางมักจะทิ้งตัวใส่เหล่าบุรุษเพศและเผยให้เห็นส่วนนั้นของนาง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วพวกเขาก็จะปฏิเสธ Sheela-Na-Gigs ที่อยู่ในร่างหญิงชรากันเสมอ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีคนไม่ปฏิเสธ Sheela-Na-Gigs ก็จะแปลงกายเป็นหญิงรูปงามและมอบพรให้แก่ชายผู้โชคดีคนนั้น นอกจากนี้ Sheela-Na-Gigs ยังคงเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ รวมถึงจะมีการใช้รูปสลักของนางในงานแต่งงาน หรือเมื่อมีเด็กแรกเกิดอีกด้วย 7. Isis น้อยคนนักที่เคยอ่านตำนานของอียิปต์และจะไม่รู้จัก Isis เทพีคนสำคัญในความเชื่อของชาวไอคุปที่ได้รับการบูชามาเนิ่นนาน Isis เป็นเทพีแห่งธรรมชาติ การให้กำเนิดและเวทมนต์ในความเชื่อของชาวอียิปต์ สวามีของนางคือเทพโอซิริสผู้เป็นเจ้าแห่งยมโลก การครองคู่ของชาวโอซิริสและ Isis สร้างความริษยาให้กับเซตน้องชายของพวกเขาที่เป็นเทพแห่งความชั่วร้ายเป็นอย่างมาก และความริษยาของเซตก็เป็นจุดกำเนิดเรื่องราวแปลกๆในการให้กำเนิดบุตรของนางและสวามี โอซิริสได้รับพลังของ Isis ที่ได้มาจากเทพราและได้ขึ้นปกครองประเทศอียิปต์จนเกิดความรุ่งเรือง เซตที่มีความริษยาพี่ชายตนเองก็ได้ก่อสงครามระหว่างพวกเขาขึ้น โอซิริสถูกเซตสังหารและฉีกร่างกระจัดกระจายออกเป็น 14 ส่วน Isis เกิดความเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก นางออกตามหาร่างของสามีไปทั่วทุกแห่ง จน Isis หาร่างของโอซิริสกลับคืนมาได้ 13 ส่วน ขาดเพียงแค่อวัยวะเพศของเขาที่ถูกปลากินเข้าไป นางจึงใช้ลึงสีทองมาใช้แทนส่วนที่ขาดหายไปของสวามี ก่อนที่จะใช้เวทมนต์ทำให้โอซิริสกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ทั้งคู่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว โอซิริสก็เสียชีวิตลงอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ส่วน Isis ก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายที่ชื่อว่าฮอรัส ซึ่งเป็นเทพแห่งแสงสว่างและนกเหยี่ยวขึ้นมา คำว่า Isis มีความหมายว่าบัลลังก์จึงทำให้นางเป็นสัญลักษณ์แทนอำนาจของฟาโรห์ 8. baron samedi baron samedi เป็นเทพเจ้าแห่งความตายในลัทธิวูดู เขาเป็นสัญลักษณ์แห่งความอนาจารความเมามายและความโกลาหล baron samedi เป็นเทพที่มีรูปร่างแปลกไปจากเทพทั้งหมด โดย baron samedi นั้นมีรูปร่างเป็นโครงกระดูกเดินได้ หมวกทรงสูง และชุดทักซิโด หน้าที่ของ baron samedi คือเข้าไปทักทายเหล่าวิญญาณของผู้ที่ตายแล้วก่อนที่จะพาพวกเขาไปยังนรก baron samedi จะคอยขุดหลุมฝังศพคนตาย และคอยดูแลให้ศพเหล่านั้นเน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขากลายมาเป็นซอมบี้ในภายหลัง การใช้ชีวิตของ baron samedi ในยามว่างเว้นหน้าที่ เขามักจะชอบดื่มเหล้ารัม สูบซิการ์ วิ่งไล่ตามพวกผู้หญิงราวกับเป็นหนุ่มเพลย์บอยคนหนึ่ง แต่กระนั้น baron samedi ก็ยังเป็นผู้ที่สามารถรักษาโรคร้ายกับปกป้องผู้คนจากความตายได้ และเมื่อใดก็ตามที่มีคนก้าวเข้ามาสู่โลกแห่งความตาย เขาจะเป็นผู้เดียวที่มีอำนาจตัดสินใจทั้งหมด 9. Dionysus เทพในปกรณัมกรีกมักมีเรื่องเล่าที่แปลกประหลาด Dionysus เองก็มีความแปลกประหลาดไม่แพ้ใครเช่นกัน Dionysus หรือแบ็คคัสเป็นเทพเจ้าในความเชื่อของชาวกรีกและโรมัน เขาเป็นเทพแห่งไวน์ความมึนเมา ความยุ่งเหยิง และประเพณีที่บ้าคลั่ง ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ Dionysus มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเองอยู่เสมอ นับตั้งแต่แรกเกิด Dionysus ก็ต้องออกมาลืมตาดูโลกตั้งแต่เขายังไม่ครบกำหนดคลอด เพราะนางซิมิลีมารดาของเขาที่เป็นมนุษย์ถูกรังสีเทพของซุสผู้เป็นบิดาแผดเผาไป Dionysus ไม่สามารถจะใช้ชีวิตได้เองอย่างแน่นอน ซุสที่เห็นเช่นนั้นจึงนำบุตรชายของตนมาซ่อนที่ตรงต้นขาจนถึงกำหนดที่เขาจะต้องคลอดทำให้ในยามที่เกิดมานั้น Dionysus จึงออกมาจากต้นขาของซุสและตามตำนานได้เล่าว่าซุสเลี้ยงดู Dionysus มาในฐานะเด็กผู้หญิงเพื่อซ่อนตัวบุตรชายให้พ้นจากสายตาชายาอย่างเฮรา นอกจากนี้ Dionysus เป็นเทพที่มีพฤติกรรมเป็นไบเซ็กชวลมีคนรักเป็นทั้งเพศชายและหญิงแม้ว่าเขาจะมี Ariadne เป็นชายาแต่ก็เคยมีตำนานเรื่องเล่าถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งของเขากับเทพบุตรรูปงามอย่าง adonis จึงทำให้ Dionysus กลายเป็นเทพของชาว LGBTQ+ หรือกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเช่นกัน 10. hermaphroditus hermaphroditus เป็นเทพในปกรณัมของกรีกที่มีความไม่เหมือนใครอย่างที่สุดเพราะว่าเขานั้นมีเพศสภาพเป็นสองเพศในคนเดียวกัน hermaphroditus เป็นบุตรของเฮอร์เมสเทพแห่งการสื่อสารและอโฟไดต์เทพีแห่งความรักแต่แรกนั้น hermaphroditus ไม่ได้เป็นคนสองเพศตั้งแต่แรกเขาเป็นเทพบุตรที่มีรูปร่างหน้าตางดงามมากวันหนึ่ง hermaphroditus ลงไปเล่นน้ำที่สระแห่งหนึ่งอันเป็นที่อยู่อาศัยของนิมที่ชื่อว่าซาเมซิสนางตกหลุมรักเขาในทันทีและได้ตรงเข้าไปกอดเขาเอาไว้แต่ว่า hermaphroditus ไม่ได้รักนางตอบและไม่ได้สนใจใยดีนางเลยส่วนซาเมซิสที่โอบกอด hermaphroditus อยู่นั้นก็ได้อ้อนวอนต่อเทพเจ้าให้ช่วยทำให้นางได้อยู่กับชายที่รักตลอดไปเหล่าทวยเทพจึงดลบันดาลให้ร่างของคนทั้งสองหลอมรวมกลายเป็นคนคนเดียวกันจนไม่สามารถแยกออกไปได้อีกทำให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา hermaphroditus จึงกลายเป็นเทพที่มีสองเพศไปในที่สุดในภาษาอังกฤษชื่อของ hermaphroditus คือที่มาของคำว่า hermaphrodite หรือคนที่มีภาวะเป็นสองเพศ